เราต้อง มีเจตจำนงร่วมกันที่จะแสวงหา การบรรลุโดยสันติวิธีอาจจะทำบริหารจัดการร่วมกัน
ค่ะ
นะครับเจรจาว่าในช่วงนี้เนี่ย กำลังทหารต้องไม่อยู่ในพื้นที่นี้พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยให้คณะกรรมการปักปันเขตแดนไปเจรจากันต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม
จนตกผลึก
ค่ะ
แล้วจะปักปันเขตแดนกันยังไงก็แล้วแต่ในระหว่างที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนยังไม่สรุปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องบริหารจัดการร่วมกันไปก่อนครับ
อืม ทีนี้หลายๆคนก็บอกมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีการเจรจาเพราะว่าคนที่จะเจรจาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชื่อคุณกสิทธิ์พิรมมันจะสามารถเจรจากับเขาได้ไหมคะ
ก็
หรือว่าจะต้องเป็นระดับนายกอภิสิทธิ์ที่จะต้องไปเจรจา
ถ้า คือควรจะนายกอภิสิทธิ์ต้องมีความเป็นคือให้คุณกสิทธิ์ไปเจรจาคงไม่ได้นะครับเพราะว่าขนาดแกจะท่านจะไปเกาะกงเนี่ยไปขอสิทธิพิเศษในการผ่านแดนไปเนี่ยทางการของกัมพูชาก็ไม่ให้ความร่วมมือแล้วที่ตามข่าวนะครับ
ค่ะ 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 จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีเลยไหมคะตอนนี้
คือถ้าผลประโยชน์ของประเทศชาติก็ควรจะเปลี่ยนนะครับแต่ท่านนายกก็คงจะไม่เปลี่ยน เราจะเลือก งานของคุณกสิทธิ์ หรือเราจะเลือกผลประโยชน์ของชาติถ้าเลือกผลประโยชน์ของชาติก็ควรต้องเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีต่างประเทศที่ พูดจากับชาวบ้านหรือเจรจากับเพื่อนบ้านได้ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องเร่งเจรจาถ้าในระหว่างที่
ค่ะ
คุณกสิทธิ์ยังไม่สามารถทำหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศได้เต็มที่ท่านนายกก็ต้องควรจะต้องไปเจรจากับทางกัมพูชานะครับว่าเราในระหว่างที่ยังไม่ปักปันเขตแดนเนี่ยควรจะเจรจากันแล้วก็เอาพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
ค่ะ
มาดูแลร่วมกันไปก่อนครับ
ค่ะการที่สมเด็จฮุนเซนบอกว่าจะไม่มาประชุมอาเซียนในเดือนตุลาเนี้ยนะคะ
ครับ
ตรงนี้มันจะทำให้การทำงาน ลำบากขึ้น
ก็ลำบากขึ้นครับถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านพูดนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่าท้ายที่สุดท่านฮุนเซนท่านจะตัดสินใจอย่างไรผมก็อยากให้ท่านมาจริงๆแล้วนะฮะเพื่อผลประโยชน์ของชาติเราก็อยากให้ท่านมาอาเซียนจะได้ครบ10ประเทศเพราะว่าปีนี้เราเป็นประธานอาเซียนอยู่ด้วยแต่ก็ท่าทีเช่นนี้เนี่ย ไม่ดีนักสำหรับความสัมพันธ์เพราะว่าปกติเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นนักการทูตเนี่ยเขาห้ามพูดเซโน คือนักการทูตถ้าพูดปฏิเสธเนี่ยเขาห้ามพูดเพราะว่ามันทำลายความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามแต่นี่ท่านพูดมาถึงขนาดบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องมาเจรจากับผมแล้วผมจะไม่ไปประชุมอาเซียนเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงท่าที ที่จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์เราก็จะทำให้ความร่วมไม้ร่วมมือมันลดลงแต่สมัยเราเนี่ยสมัยพรรคพลังประชาชนสมัยท่านนายกสมัครสมัยผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยความสัมพันธ์พม่าเราดีนะครับเราคุยกับตาลช่วยท่านผู้นำตาลช่วยเราคุยกับท่านนายกคุยกับรัฐมนตรีอองวินเขาได้ดีบทบาทไทยช่
ค่ะ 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 อืม
วยไซโคลนากิสคุณสุวัสดิ์ก็บินไปนั่ง430ไปด้วยกันคงจำได้ความสัมพันธ์พม่าก็ดีความสัมพันธ์กัมพูชาก็ดีความสัมพันธ์ลาวก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ติดกันนะคะ
เพื่อนบ้านที่ดีแต่ตอนนี้พม่าก็แย่นายกยังเขายังไม่กำหนดเวลาให้นายกเดินทางไปเยือนเลยนะครับ9 เดือนเนี่ยนายกยังไม่ไปเยือนพม่าเลยเป็นต้นเรา 2-3 เดือนเราก็ไปเยือนแล้ว
ค่ะ
ความสัมพันธ์กัมพูชาก็แย่ซึ่งผล
อืม
ไอ้โชคร้ายมันตกกับคนไทยนะครับมันไม่ได้ตกกับตัวคุณกสิทธิ์คุณกสิทธิ์อาจจะนั่งสบายใจนั่งเป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปแต่ผลประโยชน์ของชาติมันก็เสียหายครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่อาจจะแก้ไม่ตกในรัฐบาลนี้นะถ้าหากว่ายังมีรัฐมนตรีต่างประเทศคนที่ไม่สามารถที่จะไปเจรจากับเขาได้
ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของมาตรา 190 เนี่ยเป็นปัญหาไหมคะสำหรับการที่จะต้องไปเจรจาเพราะต้องมาขอกรอบการเจรจาอะไรต่างๆ
ครับ ตอนผมเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะว่าเป็นปัญหาในแง่ที่ว่ามันเขียนคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
มาตรา 190 เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าสนช.แล้วก็คนที่ร่างรัฐธรรมนูญก็มาจากการยึดอำนาจนะครับก็พยายามที่จะ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สภาต้องพิจารณาและสร้างความอ่อนแอให้กับฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
อย่างเช่นบอกว่าส่วนที่หนังสือสัญญาใดที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมต้องขอความเห็นชอบจาก รัฐสภา
ค่ะ
อะไรล่ะครับที่กระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมทุกอย่าง
มันกว้างนะค่ะ
มันกว้างมากครับแล้ว มันก็เป็นหลุมที่เขาขุดไว้แล้วก็เรื่องของคำแถลงการร่วมก็เป็นคดีแรกที่เราไม่รู้ถึงความชัดเจนว่ามันไปแค่ไหนอันนี้มันก็เป็นอุปสรรค
ค่ะ ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินบอกว่า พวกเราไม่เอาคำแถลงการร่วมไปขอความเห็นชอบจากรัฐสภาก็ถ้อยคำมันไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับ
อืม
ไอ้บทบัญญัติที่ชัดเจนท่านก็ไปเพิ่มเติม
ค่ะ
ว่ามีคำว่าอาจเปลี่ยนแปลงอาณาเขตท่านไปเพิ่มบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไอ้บทบัญญัติไม่ชัดเจนท่านก็บอกว่าอ้าวนายนพดล
ค่ะ
ไม่คำนึงถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมก็มันไม่ชัดเจนนะครับถึงต้องมีการแก้ไขในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันก็มีหลายๆมาตราที่เหมือนกับว่าจะเป็นการทำให้ฝ่ายบริหารเนี่ยทำงานได้ลำบากมากขึ้น
ครับ
การตัดสินใจเนี่ยต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำได้การบริหารประเทศชาติมันก็เลยผลประโยชน์ที่จะตกต่างประชาชนก็เลยอาจจะต้องช้าออกไปเพราะว่าทุกๆเรื่องเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังนะคะจำได้ว่ากระทรวงต่างๆเขาก็จะต้องมีไปลงนามระหว่างประเทศเหมือนกันก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะทำต้องรอเข้าสภาก่อน
ครับ ครับ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำให้เราฝ่ายบริหารทำงานล่าช้าและอันที่สองก็ทำให้ถ่วงความเจริญของประเทศอ่ะเหมือนเราส่งนักวิ่งไปวิ่งแข่งกับเขาแต่เราลูกตุ้มไปมัดขา
ค่ะ อืม
คนแข่งขันของเราเพราะนั้นมันก็ทำให้เราล่าช้าไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ทันการแล้วเวลาเราไปเจรจา
ค่ะ
เรื่องราวระหว่างประเทศเนี่ยเราต้องแบไตก่อน เขาก็เลยรู้เลยว่า
อืม
คุณสภาอนุมัติคุณแค่นี้นะเขาจะรู้ท่าทีแล้วรู้ไพ่
ค่ะ ค่ะ
ที่รัฐมนตรีต่างประเทศไทยถืออยู่ในมือหมดล่วงหน้าก่อน
อืม
ก็กล่าวโดยสรุปก็คือว่า แข่งขันฟุตบอลเนี่ยกุนซือของเราเนี่ยต้องไปแบไตให้กุนซืออีกทีมหนึ่งรู้ล่วงหน้าก่อน
ค่ะ
เขาก็รู้แผนการเล่นของเราทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบที่เห็นได้ชัดผมก็ดีใจนะครับที่คณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยได้สรุปว่า 190 มาตรา 190 ต้องแก้ไข
ค่ะ ก็เป็น 1ใน6ประเด็นที่ควรจะแก้ไข
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แก้ไขถ้าแก้ไขก็คงจะทำให้การแข่งขันของเราดีขึ้น
ค่ะ
และรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็จะสามารถทำงานรักษาผลประโยชน์ของแล้วทัดเทียมทันเกมคู่ต่อสู้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของนานาประเทศเองเนี่ยตอนนี้เรียกว่าก็จับจ้องมองดูการเมืองในประเทศไทยอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องภายในนะคะแต่มันก็มีข่าวว่าเอ๊ะสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
มาให้เงินให้ทองมาสนับสนุนนะคะผ่านทางยูเซเพื่อที่จะให้มาฟื้นฟูประชาธิปไตยในเมืองไทยตอนนี้คุณนพดลได้ข่าวมายังไงบ้างคะ
ผมก็ได้ยินมาครับว่า UNAID ก็คือUSAID USAID หรือ USAID เนี่ยเป็นหน่วยงานในแง่ของความให้ความช่วยเหลือระหว่างประเทศของรัฐบาลนะครับของสหรัฐอเมริกาจะให้เงินให้กับ
ค่ะ
NGO กับนักวิชาการในแง่ของการเรื่องของการสร้างสันติ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาประชาธิปไตย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ให้รัฐบาลแต่ให้ NGO
ให้ NGO
แสดงว่าเขาก็คงมีความห่วงใยอยู่บ้างว่า ประเทศเรายังไม่มีประชาธิปไตย เท่าที่ควรจะเป็น
อืม
แล้วก็ประเทศเราก็ยังมีช่องทางที่จะ พัฒนาในแง่ของเรื่องของสันติภาพ เรื่องของ องค์กรเอกชน เรื่องของประชาธิปไตย
ค่ะ
ซึ่งก็ รัฐบาลก็ควรจะตระหนัก ว่าขนาดต่างชาติเขายังห่วงใยสถานการณ์ในประเทศ รัฐบาลก็ควรที่จะทำหน้าที่นี้ ให้ความรู้อย่าบิดเบือนข้อมูล แล้วก็
ค่ะ
ให้ความรู้และส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องสร้างความสมานฉันท์มากขึ้น อย่างคุณอภิสิทธิ์ไปพูดที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่นิวยอร์ก
ค่ะไปพูดเรื่องประชาธิปไตยแบบมีชีวิตชีวานะ
ก็บอกว่า ใช่ครับ ไปพูดเรื่องว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จในการสร้างประชาธิปไตย
ค่ะ
รัฐบาลประสบความสำเร็จในการสร้างความสมานฉันท์แต่ก็ยังปล่อยให้คุณเทพไทโฆษกส่วนตัวของนายกเนี่ยออกมา พูดจาจาบจ้วง หรือสร้างความแตกแยกร้าวฉานในสังคมรายวัน
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็ นายกอาจจะพูดอย่างหนึ่งแต่นายกทำอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะ ให้นายกเนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่ในต่างประเทศ และที่ไปสร้างความแตกแยกให้คนไปพูดในเชิงที่ก่อให้เกิดความแตกแยก ผมอยากจะให้ท่านได้ทำงานจริงจังในแง่ของการสร้างความปรองดองครับ
ค่ะก็อยากที่จะให้ทำอย่างสิ่งที่ท่านนายกได้พูดเอาไว้จริงๆนะคะเพราะว่าทุกๆคนก็ต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบกติกาประชาธิปไตยแต่ว่าในส่วนของการทำงานของรัฐบาลเองเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาภายในของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยแล้วก็หลังสุดครม.ก็มีมติเอามาอนุมัติในเรื่องของการให้เช่ารถเมล์
ใช่ครับ ครับ ครับ
NGV 4,000 คันด้วยตรงนี้คนก็เลยมองว่าเอ๊ะมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรกันยังไงหรือเปล่าแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการอนุมัติงบประมาณในการจะซื้ออาวุธให้กับทหารไปหมื่นกว่าล้านด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบไปครับ ผมฟังดูก็แปลกๆอยู่
ค่ะ
ที่ ในตอนแรกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมีประชามติ นะครับ
ค่ะ
แต่พอโครงการรถไฟไม่ใช่โครงการรถเมล์ที่ใช้
รถเมล์
พลังงาน NGV เนี่ยนะครับ
NGV 4,000 คัน ค่ะ
บอกว่าสามารถเช่าได้ไม่ซื้อหรือไม่ให้สัมปทานเนี่ยก็รู้สึกผ่านฉลุ